9
399
ต้องอยู่แบบนี้
663
เพราะว่าตัวนี้มันขีดข้างล่างเป็น6
6นะเป็นขีดบนเป็นขีดล่าง3 3 9เนาะ
แม่องค์ลงเมื่อกี้นะครับเนาะ
ที่เพิ่นให้บอกเมื่อนี้ให้บอกว่าจังไดก็ครับ
เพิ่นเป็นห่วงอาจารย์โนด
เป็นห่วงอาจารย์นอดครับ
ที่บ่แปดนะคะ
อ๋อครับ
ถ้าสิให้ออกอันแปดอันนี้มันสิอยู่บ่ได้เพิ่นว่าจังซี่ก็เลยถามว่าปู่ให้เอาเป็นตัวใดปู่ก็เลยว่าเอาอยู่อันลูกปิงปองเล็กๆ3ลูกว่าจังซี่
ครับ สวัสดีครับ KokkokNews ครับ ท่านผู้ชมครับมาดูเกิดอะไรขึ้น
เข้าไปดูก่อนเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นดู
ได้ไปแล้ว
นี่คนนี้จ้ะ
ขยาย
เป็น
ครับ366บอก
399
399
อ่า
663
เพราะว่าตัวนี้มันขีดข้างล่างเป็น6
ขีดล่างไง
อันนึงขีดล่างอันนึงขีดบน
ไม่เป็นไรก็6กับ9ตัวเดียวกันแล้วกัน
9กับ6ถูกแล้ว3 9 6 9กินถูกแล้วเอาประมาณนี้
369 399
93
ผมก็ว่างั้นเนี่ย
แม่
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
บอกว่าก็
399
ตัวเลขก็คือ
396
ตามลูกปิงปองเล็กๆใช่ไหม
เพราะว่าตัวหลังจะเป็นขีด
เพราะว่าตัวนี้มันขีดอยู่ข้างบน
ยกอยู่สองกล่องหมุนสองกล่อง
6นะเป็นขีดบนเป็นขีดล่าง3 3 9เนาะ
แต่ว่าเพิ่นหมุนได้3 4 3 6 6จ้ะแต่ว่าหนูไปทาย
แม่องค์ลงเมื่อกี้นะครับเนาะ
เอาตัวนี้ขึ้นนะ
แม่เป็นคนจับนะครับ แต่ว่าแม่บอกไม่ได้
399 3 369นี่ก็ได้
ดูให้ฉลาดเนาะให้กลับหัวด้วยนะคะ
ก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับใครเข้ามารับชม
แม่บูชาเหรียญลมดำรุ่นแรกเนื้อนวะนะครับรุ่นชนะจนของปู่องค์ดำนะครับเนาะ number ที่เท่าไหร่เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดดูก่อน
แม่คนนี้บอกครับ
บอกแม่ครับ number นะครับ254นะครับของแม่เลยนะ
ที่มาด้วยกัน
เนื้อนวะนะครับนี่นะครับรุ่นชนะจนนะครับอนาคตจะขึ้นเป็นเหรียญละแสนแน่นอนนะครับเนาะ
แม่มาจากไหนเนาะสามหมอ
สามหมอก็มีสามพอดีเลย
แม่บูชาเนื้อนวะครับส่วนแม่เนี่ยบอกว่าปู่มาสื่อว่าสาเหตุที่แปดไม่มาเนี่ยนี่แม่พูดนะผมใช้วิจารณญาณนะก็ว่าอาจารย์จะอยู่ยาก
หนูทำไม
ถึงวันนี้แม่บอกว่าจะมาเลขปิงปองที่แม่จะให้จะไป3 6 6 3 9นะครับประมาณนั้นเนาะ
มันมาจากไหนแม่ ปูเลือกแล้วให้ท่านแม่บ่จ้า
ท่านบอกว่าให้อาจารย์นอตตี้รู้เฉยๆท่านว่าอย่างนี้
แค่อยากจะให้อาจารย์รู้ ว่าปู่มา
ท่านเป็นห่วง
ตาถึงเงาไป
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะไม่ให้หมู
ข้างในเยอะนะ
ได้ตักกันดี
การจะถือเลย ดูไปแบบว่า มาแน่เราจะ
เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวใช้อีกรอบ
มานำกันบ่ครับ ผมลงเพิ่นบ่ครับ
ลงเพิ่น
ลงอยู่ตรงนี้บ่ครับ เพิ่นว่าจังไดก็ครับผมมาบ่ทัน
ว่าให้เบิ่งอยู่ลูกปิงปองเพิ่นไปจับลูกปิงปอง
อ๋อ
ไปหมุนลูกปิงปอง
ลูกปิงปองอยู่ในถ้ำนะบ่ครับอ๋อครับ
ทั้งไทยทั้งเหมือนเลยบ่ทุกคนบ่จานรู้เลยร่วมเลยบ่ เที่ยวบ่
ครูบอกว่ามาแน่ใช่ไหมครับหกมาแน่
ล่างก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าล่างท่านไม่ให้เล่นเลย ไม่ให้เล่นไม่ให้พูดแต่ล่างอยากเล่น เพื่อนเพื่อน ท่านไม่ชอบ
เราจะตี362ก็ได้6 2 ตัว
6 2 ตัว
362ก็ได้เพราะว่ามันมี62ตัวนะครับ366 362 399ก็ว่ากันไปนะครับ ล่างบอกว่าปู่บอก
ครับผม ครับเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ เหมือนกันเลย
หนึ่งสอง
ครับเรียบร้อยครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังด้วย
ครับเรียบร้อยครับ
ร่างมาจากไสก่อนครับ
จากอันอำเภอสามหมอจ้ะ
วังสามหมออุดรธานีอ๋อครับ
ค่ะ
บ่เล่นเลยบ่ครับ
ปกติเพิ่นบ่สนับสนุนจ้ะ ให้เล่น
ครับ แต่ที่เพิ่นให้บอกมื้อนี้ให้บอกว่าจังใดก็ครับ
เพิ่นเป็นห่วงอาจารย์น็อต
เป็นห่วงอาจารย์น็อต
จ้ะ
ครับ
ที่บ่มีแปดนะคะ
อ๋อครับ
ถ้าสิให้ออกอันแปดอันนี้มันสิอยู่บ่ได้ เพิ่นว่าจังซี่ เลยให้อันให้บ่ได้เลยดีกว่า ว่าจังซี่นะจ๊ะ
ก็เลยร่างก็เลยมาให้ทางร่างมาบอกอาจารย์นอตตี้ มาบอกอาจารย์นอตตี้ฟัง
บ่อยากให้ผ่านเด้
ครับ
โอ๊ตโอ๊ตปานใดก็ยังให้ผ่าน
ครับ
เพิ่นขออนุญาตให้ผ่าน
ครับ เราไปจับปิงปองนี่ ไปจับปิงปองนี่ อยู่ในถ้ำบ่ครับหน้าปู่ใหญ่
จ้ะ จ้า
อ๋อครับ ตอนที่ไปจับนี่ได้อธิษฐานว่าจังใดครับ ได้เว้าว่าจังใดแน่กับปู่
ก็แบบว่าอยากให้อันถูกกันหวยนี่ล่ะจ้ะ
ว่าอยากให้ได้ตัวเลขมาให้กับลูกศิษย์อาจารย์ที่มานี่นำบ่ หรือว่าให้เจ้าของ
ขอพรจากอันปู่
อ๋อ ครับ
ว่าอยากอัน โอ้ย อยากให้ถืกอันเลขนำพระเจ้านี่เด้อ เลยว่าจังซี่
ครับ
บัดนี้ก็เลยอันหมุนลูกปิงปองน่ะ หมุนแล้วก็เลยจับออกมา ออกมาให้อันพวกเพื่อนนี่ล่ะเบิ่ง
ครับ
บัดนี้ก็เลยไปหมุนอีก อันที่สองน่ะ ที่มีสองตัวน่ะ
ครับ
ก็เลยถามว่าปู่ให้เอาเป็นตัวใด ปู่ก็เลยว่าเอาอยู่อันลูกปิงปองเล็กๆ สามลูกว่าจังซี่
ครับ ก็เลยได้มาเป็น 366 นั่นบ่ครับ
จ้า ก็เลยให้พวกเพื่อนนั่น ก็บ่คิดว่าสิอันนั้นกับอาจารย์เด้
ก็บ่คิดว่าสิมาตรงกับโตของอาจารย์ จ้า ก่อนหน้านี้รู้หรือยังว่าอาจารย์ปล่อยเลข
ก็เบิ่ง
ตัวใด เบิ่งอยู่แต่ว่าจำบ่ได้แม่นบ่ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยอันมาบูชาเอาอันองค์นี้ล่ะ องค์ปู่นี่ล่ะ
บูชาปู่องค์ดำบ่ครับ
จ้า
อ๋อ จำลอง
จ้า
บูชามื้อนี้บ่ครับ
จ้า
อ๋อ
ปกติก็เพิ่นก็บ่ให้ดอก ก็เลยอันอยากบูชาเอา เพิ่นก็เลยให้
ครับ มื้อนี้บูชาปู่องค์ดำจำลองไปพร้อม อ๋อ ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ โชคดี โชคดีเด้อครับ ครับ หมานๆ ครับ
เดี๋ยวพักขนม